แบบติ๋มๆหน่อยใส่แว่นอะไรอย่างนี้น่ารักมากๆเนาะไว้จุดในห้องก็จะมีความแบบกลิ่นหอมๆนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนและในวันนี้นะคะวุ้นน่ะจะบอกกันว่าเป็นวันที่วุ้นน่ะดีใจมากนะคะเพราะว่าวุ้นนะคะแต่งโต๊ะเครื่องเขียนวุ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะที่เราจะไปดูโต๊ะเครื่องเขียนของวุ้นนะคะวุ้นจะขึ้นรูปให้ดูก่อนนะคะว่าห้องเก่าของวุ้นน่ะมันเป็นยังไงนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะก็คือมีความแบบว่ารกมากๆเลยนะเพราะว่าวุ้นน่ะเป็นคนที่แบบว่าขี้เกียจเก็บห้องมากเลยนะคะแต่ก่อนอื่นที่จะไปดูโต๊ะเครื่องเขียนใหม่นะคะเราจะพาทุกคนนะคะย้อนไปดูอาทิตย์ที่แล้วนะคะว่าวุ้นน่ะไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะแล้ววุ้นก็จะรีวิวให้ดูเลยนะคะว่าวุ้นมีอะไรบ้างนะคะก็ไปดูกันเลย
และนี่ก็คือตอนที่วุ้นให้แม่ทักทายกล้องนะคะ ทางด้านในนะคะก็จะมีลิควิดเยอะแยะมากมายเลย หรือจะเป็นปากกาไฮไลท์นะคะ เยอะแยะมากมายเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว ส่วนทางด้านนี้นะคะก็เป็นสมุดโน้ตแล้วก็ปากกามีหลากหลายแท่งมีหลากหลายสีมากๆเลย อันนี้เป็นไฮไลท์น้องแครอทนะคะวุ้นรู้สึกว่ามันน่ารักมากนะ สีมันแบบสีมันน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยนะคะวุ้นก็เลยทำการใส่ตะกร้าไปเลยค่ะ สมุดสองเล่มนี้ก็น่ารักไม่แพ้กันเลย หรือจะเป็นสติกเกอร์ที่มีเยอะแยะมากมายขนาดนี้คือแบบว่ามันน่ารักมากๆทุกคน เทปก็คือน่ารักมากๆนะคะ และที่สำคัญราคามันถูกมากๆอีกด้วย และนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราซื้อมานะคะ
ตอนนี้วุ้นนะคะก็ได้กลับบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอาบน้ำอาบท่าอะไรให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าไปห้างมาเนาะไปซื้อของมาก็แบบสถานการณ์โควิดกลับมาก็ต้องรีบอาบน้ำอะไรเสร็จนะคะแล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่าที่ซื้อมาจาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย เนี่ย เป็นยังไงนะคะจากร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะอย่างแรกที่วุ้นได้มาเนี่ย มันน่ารักมากๆก็คือนี่เลยเป็นแบบยางลบเนาะนี่อันนี้เป็นแบบโดนัทเนาะมันน่ารักมันคือมันปุ๊กปิ๊กก็เลยแบบหยิบหยิบมานะนี่ต่อไปนะคะเป็นพวกปากกาไฮไลท์แล้วกันคือวุ้นอะหยิบไฮไลท์มาเยอะมากเนี่ยไฮไลท์อ่ะเนี่ย นี่อีกอันนี้อีกเนี่ยคือแบบไฮไลท์วุ้นหยิบมาเยอะมากนะคะคือมันแบบมันไม่เหมือนกันนะเนาะเนี่ยอันนี้เป็นแบบเหมือนแบบเป็นแท่งๆนะคะมีจะมีหัวใหญ่กับหัวเล็กเนาะอันนี้ก็เป็นแบบ เป็นแครอทคือน่ารักมากนี่จะให้ดูอันนี้คือชอบอันนี้มากจริงๆคือแบบ ชอบอันนี้สุดแล้วนะคะเป็นแบบไฮไลท์แบบแครอทมันน่ารักมากๆเลยนะคะนี่สีชมพูน่ารักมากแล้วคือแบบมันมีหลายหน้ามากเลยนะจะให้ดูเนี่ยแบบเป็นลุงหนวดก็มีนะคะแล้วก็แบบนี่ แบบติ๋มๆหน่อยใส่แว่นอะไรอย่างนี้น่ารักมากๆนี่แบบสามสหายนะคะ น่ารักมากๆต่อไปนะคะเป็น นี่เลยดีกว่า นี่สมุดน่ารักมากเนาะอันนี้สิบสามบาทนะคะนี่เป็นลายดอกไม้เนาะสิบสามอันนี้เหมือนจะเป็นลายดอกเดซี่หรือเปล่าอันนี้คือไม่แน่ใจนะว่าคือดอกอะไรอะแต่มันน่ารักอะทุกคนก็เลยหยิบมานะคะอันนี้สิบห้าบาทนะคะต่อไปนะคะเป็นปากกาดินสอนะคือจะบอกก่อนว่าจริงๆอะวุ้นเป็นคนที่ไม่มีปากกาดินสอใช้เลยนะ จริงๆไปโรงเรียนก็คือพกไปแท่งเดียวปากกาน้ำเงินกับปากกาแดงนะคะสองแท่งอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นปากกาน้ำเงินนะคะอันนี้ราคาเก้าบาทมันจะไม่ผิดคือแบบสามแท่งเก้าบาทมันถูกมากๆนะทุกคนนี่อีกอันนี้จะสิบบาทนะคะอันนี้ราคาประมาณน่าจะ ยี่สิบกว่าบาทหรือเปล่าแต่มันแบบมันเป็นปากกาตามสีนี่เนาะสีชมพูสีฟ้านะคะคือน่ารักมากนะนี่ปกติอันนี้มันจะแท่งละยี่สิบบาทนะทุกคนแต่อันนี้มันแค่ยี่สิบ ยี่สิบกว่าบาทนะทุกคนแต่มันได้ทั้งหมด ห้าแท่งเลยนะคะโอ้โห ผมก็เลยหยิบมาเลยนะคะนี่มันแบบเป็นอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมตามร้านเครื่องเขียนมันขายแท่งละยี่สิบเลยนะต่อไปเป็นอันนี้นะคะคือมันน่ารักมากนะเป็นสติกเกอร์โฟมนะคะอันนี้มันเป็นลายแบบออกแนวเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆนะคะเป็นลายเจ้าหญิงเนาะต่อไปนะคะเป็นเทปนะคะสำหรับตกแต่งนะทุกคนเห็นไหมเห็นที่แบบมันเยอะๆขนาดนี้มีหลายๆชิ้นขนาดนี้ราคาแค่สิบห้าบาทนะคะทุกคนได้มาทั้งหมดหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามชิ้นคนสิบห้าบาทนะคะคือมันถูกมากๆเลยนะคะทุกคนอันนี้คือวุ้นชอบมากๆนะคือจริงๆวุ้นอยากได้มากๆเลยในพวกนี้นะคะก็คือเทียนหอมนะคะอันนี้อันนี้นะคะเป็นกลิ่นเอ่อ เขาไม่บอกชื่อกลิ่นนะคือเขาบอกแค่แบบเป็นเทียนหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะป้ายบอกมาแค่นี้นะไม่บอกมาดมหมดแล้วกันว่าจะเป็นกลิ่นอะไร กลิ่นมันเหมือนสบู่รักยังไงไม่รู้คนมีอีกสีนึงเป็นสีฟ้านะคะอันนี้ก็ไม่บอกเออทำไมเขาถึงไม่บอกว่าเป็นกลิ่นอะไรเนาะ อันนี้ก็กลิ่นแบบกลิ่นมันคล้ายกันนะทุกคนหรือว่าแค่กลิ่นเดียวกันแต่แค่คนละสีนะคะสองอันนี้นะคะราคาสิบเก้าบาทนะคะน่ารักปุ๊กปิ๊กมากนะคือทั้งหมดที่วุ้นเอิมได้ไปช็อปมาจาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย เนี่ยนะคะก็คือ ทั้งหมดเป็นเงินห้าร้อยแปดบาทนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะวุ้นมีงบให้ตัวเองอ่ะในร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย อ่ะห้าร้อยบาทแต่มันเกินมาแปดบาทไงทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าวุ้นเนี่ย จะเอาของพวกเนี้ยที่วุ้นซื้อมาเนี่ยมาตกแต่งเอ่อโต๊ะเครื่องเขียนของวุ้นยังไงหรือตกแต่งห้องยังไงก็ไปรอดูกันเลยนะคะทุกคน
โซนแรกนะคะจะเป็นโซนขนมนะคะ ก็จะมีพวกเป็นขนมปังนะคะ เป็นมาม่านะคะ เพราะว่าวุ้นเอาไว้กินตอนกลางคืนเนาะ แล้วก็จะมีเลแม็กนะคะ เลอันนี้นะคะ เป็นเลที่วุ้นชอบมากๆเลยนะคะ มันอร่อยมากๆเลยนะ เพราะว่าแบบพรีเซนเตอร์ดีมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องเขียนของวุ้นนะคะ ก็จะมีเป็นพวกลิ้นชักนะคะ ปากกาคอนโด แล้วก็เป็นพวกลิ้นชักเก้าช่องนะคะ แล้วก็จะมีแฟ้มนะคะที่เอาไว้ใส่ของเนาะ ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นโปสการ์ดนะคะ เป็นการ์ดเนาะที่วุ้นซื้อมานะ แล้วก็มาแปะนะคะ อันนี้เป็นกระดานไม้กอกนะคะ ที่วุ้นเอารูปมาติดเนาะ สีการ์ดมันน่ารักมากๆนะคะ สีสดมากเลยนะคะ ร้านนี้ดีมากๆเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นพวกยางลบนะคะ ที่วุ้นเอามาใส่เนาะ อันนี้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ที่วุ้นซื้อสติกเกอร์มาใส่นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ วุ้นเอามาแปะด้วย ลิ้นชักด้านล่างนะคะ จะเป็นกบเหลาค่ะ ส่วนทางด้านบนจะเป็นกาวค่ะ อันนี้เป็นเทปหนูแฮมสเตอร์นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ วุ้นซื้อมาเยอะมากๆ อันนี้ก็เป็นลิ้นชักเหมือนกันนะคะ ทางด้านในจะมีเป็นเทียนหอมนะคะ อันนี้จะเป็นลิ้นชักเก้าช่องนะคะ ที่วุ้นนะคะ เอาของน่ารักปุกปิกมาใส่ไว้แต่ละช่องเนาะ ช่องนี้จะเป็นคลิปหนีบกระดาษนะคะ ส่วนช่องนี้จะเป็นสติกเกอร์โฟมนะคะ อันนี้จะเป็นปากกาคอนโดนะคะ ที่วุ้นจะเก็บเป็นปากกาไฮไลท์ดินสออะไรอย่างนี้ไว้นะคะ ชั้นนี้นะคะจะเป็นสมุดนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ มีลายดอกไม้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย ส่วนชั้นต่อไปนะคะจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ เป็นลายไบรท์วินเนาะ อันนี้เป็นลายพระเราคู่กันนะคะ วุ้นซื้อสติกเกอร์มาแปะเนาะ กับเป็นตัวสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ อันนี้เป็นรูปคู่นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทำไปก็เขินไปนะทุกคน วุ้นมีเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เก็บเอาไว้เนาะ ส่วนชั้นด้านล่างนะคะ จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ที่เหลือจากลิ้นชักเก้าช่องนะคะ วุ้นก็เก็บไว้นะคะ เผื่อตกแต่งได้อีก ทางด้านบนนะคะ ก็จะเป็นชั้นใส่ดินสอปากกาเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเป็นกรรไกรนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนเทียนนะคะ ที่แบบเอาไม้ใส่เข้าไปแล้วจะเป็นกลิ่นมะลิหอมๆนะคะ อันนี้เป็นดอกทิวลิปนะคะ ที่วุ้นซื้อมาเนาะ เอาไว้ใส่แจกันตั้งโต๊ะไว้แบบให้มันดูน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้เป็นน้องหมานะ วุ้นชอบมากเลยนะคะ เป็นน้องหมานะคะ มันเป็นโคมไฟเนาะ จะมีไฟแบบสว่างมากๆเลยนะ สามารถปรับระดับคอน้องได้ด้วยนะคะ สามารถกดคอน้องลงนะคะ แล้วก็ตั้งแบบเป็นปกติได้เลยนะคะ ปรับระดับน้องได้เลย อันนี้เป็นโคมไฟเหมือนกันนะคะ ที่ต้องใช้นิ้วแตะนะคะ จะเพิ่มความสว่างเนาะ ถ้ากดค้างๆไว้นะคะ ก็จะมีความเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ คือชอบมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นแฟ้มนะคะ ที่จะเก็บแบบเป็นพวกสมุดหนังสืออะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆคุณก็ไม่ค่อยได้อ่านหรอกนะ เก็บเก็บไว้อย่างนั้นแหละ และนี่นะคะก็จะเป็นโซนโต๊ะเครื่องเขียนของวุ้นทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นโซนเตียงนอนของวุ้นนะคะ ถัดจากโต๊ะเครื่องเขียนมานิดเดียวเองนะคะ จะเป็นน้องตุ๊กตาหมีนะคะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นไฟนะคะ ที่แบบเป็นเส้นๆ แล้วก็เอารูปโพลารอยด์มาติดนะคะ จะเป็นรูปไบรท์วินเนาะ น่ารักมากๆเลยนะคะ มีรูปคู่บนหัวเตียงด้วย ส่วนทางด้านนี้จะเป็นธงนะคะ ที่วุ้นสั่งมานะ วุ้นชอบธงมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นชั้นตุ๊กตาของวุ้นนะคะ จะมีเป็นตุ๊กตาที่วุ้นเก็บไว้ตั้งแต่นานๆแล้วเนาะ ก็จะมาเรียงไว้นะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ ตุ๊กตาบ้านวุ้นนะ เยอะมากๆเลยอะ อันนี้วุ้นลองเปิดไฟดูนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยทุกคน โต๊ะเครื่องเขียนวุ้นก็เอาไฟมาไว้เหมือนกันนะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นโซนตอนกลางคืนนะคะ ทุกคน คือบรรยากาศมันดีมาก คือมันดูแฮปปี้มากเลยนะคะ แบบ น่ารักมากๆ คนดูสิเนี่ยเห็นไหม น่ารักมากๆเลยนะคะ แบบมันสวยมากๆเลยนะคะ ตอนกลางคืนมาแล้ว
และนี่นะคะก็คือมุมโต๊ะเครื่องเขียนของวุ้นนะคะ ที่วุ้นทำการแต่งใหม่เนาะแล้วก็มุมเตียงนอนเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่วุ้นซื้อธงซื้อไฟอะไรมาติดนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้วุ้นด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย